ฮัลโหล สวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้เดี๋ยวก็จะมาเล่นเกม Roblox Map Forgotten Memory ซึ่งเกมนี้นะครับก็เป็นเกมที่คล้ายกับเกม Five Nights at Freddy มากๆเลย ซึ่งแน่นอนว่าเกม Five Nights at Freddy เนี่ยมันก็เป็นเกี่ยวกับ Jump Scare อยู่แล้วใช่ไหม ซึ่งเกมนี้เนี่ยก็เป็นเกมที่แบบ ภาพสวยมากและแน่นอนว่าภาพสวย Jump Scare มันก็จะ real มากๆ ดังนั้นถ้าใครที่มีความอ่อนไหวต่อ Jump Scare เนี่ยก็ไม่ควรดูนะ ก็เอาเป็นว่าถ้าทุกคนพร้อมจะดูดีเล่นกันแล้วแล้วก็ ไปกันเลย
อุ๊ย น่ากลัว
โอ้ ใครโทรมาหาเราน่ะ เอ๋
It's not even that bad
I'm glad I never went here as a kid.
ปิดจ้า ไม่ฟัง ฉันไม่ฟังเธอหรอกนะ ว่าแต่ต้องทำอะไร อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยนี่ฉันล้มเหรอ ฉันติดอะไร อ๋อ โอเค ตกใจหมดเลย <coughs> อะไรอะ อ๋อ ให้หลบซ่อน นึกว่าให้ ปีนเข้าไปข้างใน นี่สังเกตดูดิ มึงสังเกตดีมาก ค่อยๆค่อยๆค่อยๆแง้มออกอ่ะ ต้องมีคนเฝ้านะ ไม่งั้น อุ๊ยอุ๊ยอะไรอะไรแบบนี้ ตกใจหมดเลย เดี๋ยวดูซิดูกล้อง อุ๊ย มีเสียงในห้อง front stage แล้วก็เสียงแถวๆ Foxy Cove โอเค ไม่รู้ว่า อุ๊ย มีคนล้ม <laughs> ไหนดูสิ นี่คือแผนที่ของพวกเรา เอ้ย ใคร Who is it เสียงมันคุ้นมากๆเลย อุ๊ย นี่ไงมัน มีป้ายบอกด้วยว่า อันนี้ทางไป ventilation คืออะไร แล้วก็ power generate เอ้ย generator ก็คือเราต้องไปทางนั้น ดูสิเวลา ตอนนี้ตี 2แล้ว ซึ่งเราต้องอยู่ให้ถึง6โมง ซึ่งบรรยากาศตอนนี้ก็ปกติมาก เฟรดดี้ไม่มาเลย คืนแรกเหมือนว่าจะมีแค่เฟรดดี้นะ ใช่ไหม เอ๊ะ แต้ม เราลองออกไปข้างนอกกันไหมเป็นประจนภัย Ventilation Reset โอ้โห ออกมาปุ๊บบรรยากาศคือแบบ โอ้ย ตกใจ อุ้ย อุ้ย เฟรดดี้ ระวัง เฟรดดี้กำลัง roam อยู่แถวนี้ ก็คือเฟรดดี้เดินอยู่แถวแถวหน้า stage แน่ๆเลย อุ้ย มีถ่านไฟฉาย แต่ฉันไม่ต้องการจ้า ฉันสบายดี มีกล่องของขวัญด้วย อะไร อะไรเจออะไร <laughs> แต้ม แต้ม เป็น ตัวอะไรอ่ะ อ๋อ นี่ไง พูดถึงปุ๊บเจอเลยเนี่ย มี West Generator แล้วก็ South Generator ตอนนี้บรรยากาศข้างนอกก็ เงียบสงัด อะไร เช็คม่านยัง เช็คม่านยัง ผีไหน ผีไหนผีไหนผีไหน อุ้ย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 ใครมาดูกู คือเมื่อกี้อยู่ดีไฟดับอ่ะ ใช่เหรอเฟรดดี้ดูเหรอบ้าเฟรดดี้ดูได้เหรอ Waste Generator อยู่แถวนี้ อุ้ยห้องก็อยู่ใกล้กันเลยนี่ อุ้ย ตก อุ้ยมีตัวอะไรไม่รู้ด้วยอะมึงมีแบบเหมือนเป็นไก่อะ อยู่ เข้าไปซ่อนในท่อไปซ่อนท่อก่อน จริงปะ คือมันเริ่มพังอย่าง จริงปะทำไมที่กูยังสว่างอยู่เลยอะ อะไร ทำไม เฟรดดี้มันไปแล้ววะมันไปหาแล้วเหรอ อุ้ย โอ้ยไม่ต้องห่วงทุกคน ฉันกำลังรีพลังงานให้ทุกคน โอ้โอเค โชคดีมากที่ฉันอยู่ที่นี่ โอเคตอนนี้เดี๋ยวกำลังจะไปที่ห้องอาร์เคดให้นะ อุ้ยตกใจโอ้เฟรดดี้ ห้องอะไรเนี่ย น่ากลัวชะมัด จริงปะ โอ้ยเห็นทางออกแล้วเนี่ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย ฉันรอดฉันรอด และฉันก็รอดในที่สุด
เย้
ตายแล้ว
โห
ตาย
มาจ้ะกับการทำงานคืนที่สอง
เที่ยงคืนคืนที่สอง
ทีนี้ล่ะมีหุ่น animatronic ถึง2ตัวด้วยกัน
เมื่อกี้ยัง เกือบตาย
Only 3 more nights.
เลยนะ
Let's get this over with.
ไม่ต้องมายุ่ง
เออ
งานก็ไม่ช่วย
เออ
โอเค เน้นนะว่าห้ามใช้ไฟฉายขณะที่ไม่จำเป็น
จะฟอร์มาให้จ้า
อุ๊ย ไม่มีป้ายบอกแล้วเหรอ คืนที่สองไม่มีป้ายบอกแล้วเหรอมึง
ได้ยินเสียงเหมือนผีแล้วเมื่อกี้เดี๋ยวนะ
เช็คสิ เอ๊ะ แคมหนึ่งคืออะไร East Hallway
อุ๊ยเฟรดดี้อยู่ front desk อยู่ตรง front desk อะกล้อง front desk
เดี๋ยวพอสักประมาณ ตีสองตีสามอ่ะเราต้องแยกคนหนึ่งไป arcade คนหนึ่งไปอันนั้นนะเขาเรียกอะไรนะ คนหนึ่ง arcade คนหนึ่ง power generator
ไม่ทันนะ
เสียวจังเลย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครคงไม่ใช่ตัวนี้ อุ้ยตกใจเสียงปิดม่าน Oh my gosh
ทุกคนกดปิดเอง
โอเค อย่าเพิ่งออกไปถ้าไม่จำเป็น หรือออกไปเลยดี อุ้ยอุ้ยยังไม่อยู่ดีมืด แต้มเดี๋ยวกูออกไปรอที่ห้องพลังงานก่อนนะ
เดี๋ยวอุ๊ยผีมาผีมาผีมา
ปีนไหนปีนไหน
ไม่ไปได้ยินเสียงเดินได้ยินเสียงเดินจากทางตะวันออกอะทางซ้ายของเราอะ
ปิดให้ละ
โอเค ตอนนี้กูมาถึงห้อง
เห็นแล้วก็เห็นแล้ว
พลังงานแล้ว เอ๊ะ โอเคฉันทำได้ฉันทำได้
ใช่พีละ
แดงแดงแต้มเดี๋ยวถ้าสมมุติว่าออกซิเจนพังปุ๊บแต้มเป็นคนไป แก้ไขนะเดี๋ยวกูแก้ไขไฟให้
กูเหรอกูก็ไปไม่สำเร็จเลย
เอาหน้ามันต้องสำเร็จสักรอบสิ เดี๋ยวนะเมื่อกี้ฉันมาจากทางไหนอะ
ตี 3ละ
ทางซ้ายนี่เปิดได้ยัง
อะไรอ่ะ
นี่คือห้องนี้โอเคเปิดไว้ก่อนเพื่อไม่ให้งง แล้วก็ถ้ากลับมาตรงนี้ เดี๋ยวนะ ตรงนี้ โอเค
เสียง เฮ้ยปิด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 
ปิดอะไรปิดอะไรมาเหรอ
ประตูไม่มันมาที่ห้องพวกกูไม่ได้ห้องมึง
โอเค ตกใจหมดเลย
ไฟสองอันพังแล้วก็ตรงอาค่ะอาเขตพัง
โอเคออกซิเจนชิบหายละชิบหายละ
อุ้ยออกซิเจน แต่ออกซิเจนพังเท่ากับกูตายด้วยนะ มึง อุ้ย นั่นเรียบร้อยเดี๋ยว นะ ที่หนึ่งอยู่นี่ ไหนวะห้องที่หนึ่ง มืดที่ผายเลย
มีคนเจอกู อ้าวไปดิ แล้วมันยังมันอยู่ข้างหน้าไม่ใช่หรอมันมาจากไหนเนี่ย
อุ้ย ประตู ขอทางเข้าห้องหน่อยจ้า
หรือเขาวิ่งอ้อมไปวะ โอ้ยทำไงดีอ่ะ เด รีบปั่นไฟไม่งั้นไม่ไหว
เจอที่ปั่นไฟอันหนึ่งแล้วโอเค
ออกซิเจนจะหมดแล้วนะ
เออ ได้อันหนึ่งแล้ว
ตายแล้วตายแน่ตายแน่ตายแน่ออกซิเจนหมดแล้ว
เมือง ไฟฉายหมดอ้าตายขีดไม่รู้แล้วว่าห้องอยู่ไหนทีนี้
ไม่ได้อยู่แถวนี้
โอ้ยเดินติดกำแพงไว้ก่อนเผื่อเจอห้อง
กูใกล้ถึงแล้วแต่ว่ากูตายก่อนแน่เลยมึง
วิ่งวิ่งวิ่งฝ่าเข้าไปเลย
ถึงแล้วหาไม่เจอนี่ไงนี่ไงนี่ไง โอ้ยอยู่ไหนวะ
เออ
ตาย
ออกซิเจนหมด
เนี่ยเรากูเจอแล้วเนี่ยมันซ่อมไม่ทันน่ะ โอ้ยกูเหลือชีวิตแล้วนะมึง
มันมืดมากไหมข้างนอกมืดมากไหมโอ้โห เหลือกันกี่ชีวิตกันเอ่ย
เหลือชีวิตเดียวอุ้ยอะไรอ่ะ
เหลือสอง
Only 3 more nights. Let's get this over with.
โอ้ย
เออใครเฝ้า
โอ้ยผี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  โอ้ยตาย
ว้าย ว้ายว้ายตกใจ อ้าว อ๋อ ฉันไม่ได้ตายเพราะเฟรดดี้แต่ฉันตายเพราะออกซิเจนเนาะ <laughs>